เจ๋ง ท้องท้องท้อง สวัสดีครับนะฮะครับนี่ต้อนรับเข้าสู่รายการ Twin Turboดับ Golden อีกแล้วนะฮะ ถามว่าตอนนี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้วก็ว่าได้นะฮะ ถามว่าผมจะมาทำอะไรวันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำภารกิจอะไรนะ แค่จะมา ทำเขาเรียกอะไรนะ Hidden Car เฉยๆนะพอดีมันให้หา 20 ให้หามา 20 ชิ้นส่วน ซึ่งตอนนี้เราได้ 19 แล้ว ก็นั่งหามาสุดท้ายตอนนี้ก็มี 19 ขาดแค่ชิ้นเดียวก็ครบแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ชัดเด่นมากบนแผนที่ ก็เลย set map ไว้แล้วก็ ขับไป ดีกว่า ดีกว่า warp ไปเพราะอันนี้จริง warp ไปไม่ถึงหรอก warp แค่ไปได้ใกล้ๆ แต่ก็ เข้าใจว่า อยากคุยกับ คุณผู้ชมทั้งหลายนะฮะ แบบอย่างเงี้ยเรา เป็นมิตรกันดีกว่า ดีกว่าอะไรเนี่ยมานั่งโอ้ยชิบหายแล้วโอ้เชี่ย fuck เฮ้ย ซะงั้นนะก็ เอาเป็นว่า ก็จะมาทำ คล้ายๆเหมือนเกม Horizon ไอ้ Forza Horizon ที่เขามีแต่บนภาค ที่เขามีแต่บน Xbox หรือว่าไอ้ PlayStation 3 หรือว่าผมไม่แน่ใจมันมีแค่ของ Xbox 360 กับ Xbox 1 นะฮะ แต่เกมนี้ก็มันคล้ายๆกับเหมือนเป็น Barn Find นะ แต่นั้นจะมีแค่10 คัน 10 คันแล้วแบบเจอแค่ตัวรถก็ได้เลย จะมีคนเอาไปซ่อมให้ แต่ซึ่งอันเนี้ยเราต้องแบบ นั่งเจอชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเพื่อนะประกอบให้เป็นรถคันเดียว <sighs> ลำบากใจจริงๆ ก็ ตอนนี้ผมก็กำลัง พยายามทำเพจทำอะไรให้มันดูแบบมีสีสันบ้างอะตอนนี้แต่ผมก็ติดใจเกมนี้เกินนะเล่นเล่นอย่างเดียว อยากกับภาคทั้งวันแต่เดี๋ยวคอมแฮงก์ก็เพิ่ง format มาแล้วลงเกมนี้เป็นเกมแรกนะ ก็ อย่างว่าหูฟังก็ซื้อมาใหม่พอดี ก็หูฟังตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็มีไมค์มาด้วย 1490นะผมก็ลืมยี่ห้ออะไรผมก็ลืม เริ่มต้นด้วยตัว T เนี่ยแหละที่ผมจำได้นะ แต่ ก็พูดถึงตัวเกมนี้ไปหลายๆคนก็รู้ดีว่าเกมนี้มันใช้กราฟิกสูง มันเป็น Open World ที่แบบกว้างที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยก็ว่าได้ หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้อาจจะมีเกมอื่นก็ได้ผมอาจจะพูดผิดไป นอกจาก Far Cry นะเพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่า Far Cry มันเยอะขนาดไหน เพราะตอนนี้ผมก็แบบ ผมเล่น Far Cry 3 ผมจบมาหลายรอบแล้ว ผมก็อยากจะลองซื้อไอ้เนี่ย ไอ้ Far Cry 4 มาเล่นดูเพราะซึ่งอ่ะ Far Cry 4มันเป็นเกมที่สร้างมาจากที่เนปาลใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้ประเทศที่ผมบอกว่าผมอยู่ต่างประเทศเน็ตกากก็นั่นแหละคือประเทศที่ผมอยู่คือประเทศเนปาลนั่นเองประเทศที่เขาสร้างเกม Far Cry ขึ้นมา ก็รู้สึกภูมิใจนิดๆนะแต่ก็อยากซื้อมาเล่นมาเพราะว่า การ์ดจอผมเนี่ยมันเป็น GTX 560 ซึ่งผมไปถาม ทางร้าน Banana IT มาเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดจะอัพเป็น 650 เงี้ยการ์ดจอไม่ต่างกันเลยนะอะไรเงี้ยอ๋อผมก็เพิ่งเข้าใจเลขตัวที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังไอ้เลข5เลข6อะไรพวกเนี้ย เลข1เลข2อะไรก็ว่าไป 3 4 5 7 8 9 10ทุย ก็ ถามว่าเกมเนี้ยเล่นไปนานๆคิดว่าจะเบื่อนะผมว่าไม่เบื่อนะถ้าเกิดมีเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดขับคนเดียวมันก็ไม่ต่างอะไรกับเหมือนเล่นใน Need for Speed World แบบคนเดียวอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันอย่างว่ามันมี detail มันมีกราฟิกเยอะกว่ามีภารกิจให้ทำมันไม่ได้เหมือนใน Need for Speed World ที่เปิดฉากมาก็ให้เราขับ หาภารกิจเล่นเอาเองเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่หนุกใช่ไหม ผมว่าอันเนี้ยมันก็แบบยังหนุกกว่าเยอะเลย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าช่วงเนี้ยมีใครเขายังเล่นใน Test ได้เลย Test Drive 2นะฮะมีใครเขายังเล่นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบกะจะซื้อมาเล่นสักหน่อยเพราะมันราคาแค่เท่าไหร่เอง300กว่าเอง ซื้อผ่าน Steam ผมก็ซื้อโหลดมาเล่นได้ แล้วจะได้กลับไปเล่นพวงมาลัยที่นู่นด้วยเพราะเคยซื้อของปลอมมาแล้วมันมี2เกาะใช่ไหมเกาะแรกก็เป็นเกาะไม่รู้ชื่อเกาะอะไรมันมีสักเกาะยกเว้นเกาะแมกเกนนะทุย อายา ทำไมพี่ต้องปาดหน้าผมอย่างนั้น อุ้ยมันไส้ ชนแม่ง มีบีบแต่ใส่อีก เห็นปะก็ ขับไปเรื่อยๆแล้วกันไปหาบานไฟฮะ จะอยากให้คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะว่า มีเกมรถอะไรที่แนะนำให้ผมเล่นบ้างที่แบบมันสวยๆอย่างเงี้ยที่มันดังๆที่มันพอเล่นกับพวงมาลัยได้อะ ออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ขอหน่อยขอความคิดเห็นหน่อยอย่างเงี้ยอยากได้ สักเกมนึงก็ยังดี เพราะตอนนี้มีแค่ The Crew เกมเดียวซึ่งมันไม่พอไม่น่าจะพอเล่นแต่ผมว่าน่าจะพอ ปีนึงยังเล่นไม่จบเลยมั้งถ้าเดาเกมนี้ เขาดูแล้วมันใหญ่มากมันเยอะมาก ตอนนี้ก็ขับได้ เยอะว่าเยอะอยู่นะแต่ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงนะขับมา ยังอยู่ในส่วนของไอ้ Midwest อยู่เลยแต่ก็ออกไป East Coast นิดนึงแล้วไปหานิวยอร์กหน่อยละ ตอนนี้ก็ลืมบอกไปเราได้ไอ้ Dirt Spec มาละ Dirt Spec นี่บอกตรงโอ้โห ไต่อะไรนี่เพลินเลยไม่มีปัญหา แต่มันมีไอตอนที่จะหาไอ้รถคันหนึ่งไอ้ซากรถชิ้นเดียวอะ พังรถผมพังไม่รู้ประมาณหลายรอบเลย5 6 7รอบเอ้ยมากกว่า7มากกว่า10รอบว่าได้ เพราะว่ามันต้องเข้าทะลุเข้าไปในหินอย่างเงี้ยแล้วมันออกนอกเขตไปเลยซึ่งแบบไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเห็นได้สุดท้ายก็เจอ รถกลิ้งไม่รู้กี่รอบ <laughs> มันลงเหวไปอะไรอย่างงี้ไปบ้าง ก็ รถ เดี๋ยวไป ทาน ลืมเอาไม้แบตไปขึ้นสายนะฮะแล้วก็เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อวานนี้ เขาบอกเขาแถมเอ็นมาด้วยแต่พอดี เรารีบไงเขาแบบ เราไม่ได้เอาเอ็นด้วยอย่างงี้เขาก็เห็นใจนะเขาก็ลดให้เราแบบไม่คิดค่าไม่คิดค่ากำแหน่งทุยกำหนักทุยไม่เกี่ยวกันเลย ก็ ผมก็จะนี่ก็ได้ไม้มาในราคาถูกลงก็เหมือนซื้อไม้เปล่าไม่ซื้อเอ็นแค่นั้นแหละแถมเอ็นก็เหมือนซื้อเอ็นอ่ะเพราะดูแล้วเขาจะลดราคาทำไมผมไม่รู้อ๋อเพราะว่าเขาแถมเอ็นไงเราก็เลยไม่ต้องไอ้นี่มาก มีแนะนำอะไรให้ด้วยโอ้โหแต่ผมไปตั้งไกลผมไปในเมืองเลย ในตัวกรุงเทพเลยอย่างเงี้ยมันก็ ไกลอยู่อะ นั่งรถเพลินเลยเพราะนั่งไปตอนช่วง6 โมงโอ้โห นั่งหลับเป็นตาย <laughs> ไปซื้อไม้แบต ไม่รู้มันจะอยู่นานป่ะนะไม้แบตนะอยู่ที่การใช้งานของผมด้วยมือผมไม่รู้หนักหรือเบา <laughs> เราก็ไม่เคยลองเคยลองแต่ของโรงเรียนนี่หนักจนแบบโอ้โหคอ แทบขาด ชีวิตนี้ อยากมีรถอย่างนี้ขับสักคัน เอาแล้วเราใกล้ขึ้นแล้ว เราใกล้ขึ้นแล้วเฮ้ยเรื่องละ ถามว่าผมดูมาจากในเน็ตใช่ไหมก็ใช่ฮะดูจากในเน็ตแต่นี่ผมว่ามันง่ายหน่อยนะถ้าดูกันดีๆเนี่ย ถ้าดูกันดีๆอย่างนี้นะเนี่ยเราเห็นเลยเนี่ยว่าเป็นตัวรถอยู่อย่างเงี้ยเห็นง่ายมาก บางที่มันทึบไงมันไปอยู่ใต้ต้นไม้เราก็มองไม่เห็นก็พยายามสังเกตหน่อยแล้วกัน หรือว่าใครอยากโกงก็นะตามผมมาก็ ลงนู่นเลย <laughs> YouTube เลยครับ เขียนไปเลย Midwest อะไรนะเย่เจอแล้วนะ จริง20แล้ว ไหนลองกลับไปดูสิได้อะไรไหม อยากดูจัง Hot Rod Hot Rod เป็น นักเลงเก่านักเลงเก่า สมัยรุ่นคุณตาหรือว่าโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เลยก็ว่าได้ รถยนต์เลย เน่าเลยใครก็ได้ล้างรถให้หน่อยเร็ว อุ้ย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  ไอ้ยา โอ้โห พระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงซ่อนรถกูเหรอ ตั้งนานไม่บอกนะมึงซ่อนเหรอเนี่ย ไอ้ห่า อู้น่ารักอะ น่ารักอะมันน่ารักอะอู้สีอะไรดีเนี่ย สีฟ้าดีกว่าน่ารักดีชอบ มีลายด้วยโอ้โหไม่เอา ปลาร้าไปไหน โอ้โหครับประตู คลาสสิกสุดๆแล้วก็ นอ เพลท เก่าเพลทยังเก่าเลยนะพี่ เวลาถอดนี้ผมว่าน่ากลัว fender เปลี่ยนได้ล้อล่ะอยากดูล้อจุง เอ๊ะล้ออะไร ใส่ล้อ aftermarket ได้ด้วยเหรอ off road โอ้โห ว่าเอาคลาสสิกสุด นี่แหละ เท่สุด เท่ปะไม่รู้ สปอยเลอร์ไม่มี แรงไหมอ่ะอยากรู้อ่ะแรงว่าอ๋อ <laughs> พอบอกแม่งมีอะไรวะ ECU level 1หมดเลยโอ้โหเวรกรรม ต้องไปหาอะไรทำแล้วถึงให้ได้เยอะๆเฮ้ยลองมาหน่อยดีกว่า รีแพร์ไม่ต้องนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เราลองเครื่องหน่อยสิ อุ้ย โอ้ โอ้โหท่อ สุดยอดฮะดูซะก่อนโอ้โหหลายท่อเลย เดี๋ยวลองดูภายในกันหน่อย โอ้โหดูดิ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเข็มไม้อะ ของกุญแจแล้วก็ เหมือนกุญแจไอ้เขาเรียกกุญแจ นี่ไงให้กุญแจที่เขาเรียกนาฬิกาเออเหมือนไอ้นาฬิกาย้อนยุคของแฮร์รี่พอตเตอร์เลย สวยดีอ่ะดูดิเนี่ย นาฬิกาคุณตาทั้งนั้นเลยอะ สวยอะชอบลองเอาไป spin กันหน่อยดีกว่า นิดนึงนิดนึง ลองไปดูคอลเลกชันดิ เป็น Hidden Car เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าคันนี้มันแบบทั้งหมดเลยมันจะมีแค่ไอ้ Dirt Spec อย่างเดียวนะ แบบไม่ใช่แต่งแบบหามาเจอทุกซากก็มีเอ้ยเดี๋ยวนะ คือเราเข้ามาหาซากรถคันนี้เจอ แล้วเราก็ขับคันนี้เลย แปลก <laughs> ตอนนี้เราก็ขับไปต่อนะฮะ เนี่ยสวยอะดูดิคลาสสิกนะเอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้รถเป็นรอยเปล่า โอ้ เป็นนะฮะถามว่าเป็นเพราะอะไรก็ รู้ดี ถ้าลุยในโคลนดูดิ เหมือนไอ้นี่เลยอะ อะไรวะไอ้หนังนักสืบสมัยเก่าอะ ก่อนสมัยก่อนเจมส์บอนด์อีกอะเพราะเจมส์บอนด์มันขับไอ้นี่นี่อะไร DB9 ป่ะหรือ DB7 อะผมจำไม่ได้อะ เพราะเจมส์บอนด์อัสตันมาตินไง <laughs> โอ้นายตัดดู อ๋อ อ๋อ โอ้ดูดิ เหมือนโกสต์ไรเดอร์เลย นี่มันโกสต์ไรเดอร์นี่หว่า เดี๋ยว ไปแล้ว โอ้โหเป็นไง ลองนี้มันจะมีให้โดดตรงไหนต้องดูตรงนี้มันบอกมันโดดได้ ลองหน่อยสิ แงะ เอ้ยหลุดโค้งทำไมลูกโอ้ยอดแอก เอาใหม่ บัตโท ไม่ เออ อ้าวทำไมไม่โดดแต่กลับชนกำแพง โถ่ไอ้บ้า กว้างกว้างกว้างตกใจ <laughs> พวกนี้เขาเรียกว่าอะไร Rat Rod ป่ะ อย่าออกไปนอกลูกสิโอ้โห fuck เอาอีกรอบ <laughs> ชิ่งหล่นนะครับ อันนี้บอกตรงสายมากเลยคันนี้ เอาละไปแล้ว นี่ไปไม่ถึงนะ ได้ทอง ได้ทองได้ไงวะ ถ้าเกิดลองไปดูดีเทรีบโอ้โห ได้แล้ว ลองไปดูดิเดี๋ยวลองหาอะไรอัปเกรดคันนี้เล่นๆหน่อยดีกว่า อะไรที่แบบมันทำง่ายๆเพราะอันนี้มันอะไรนี่มัน jump level 5ใช่ไหมได้ Impact แล้วอันนี้ได้อะไร jump level 3ได้ ECU อันนี้อะไรไม่รู้อะอยากทำจำๆเล่นๆนะถ้าจำมันเยอะๆก็ดีอะ นี่อะไร Scramble Scramble ไว้ทำอะไรผมจำไม่ได้ ไม่ค่อยชอบ Scramble เท่าไหร่มันยาก ถ้าเกิดจำอะง่ายสุดเชื่อผมดิ พอจำแบบคุณถอยไปห่างๆที่สุดอะแล้วก็เตรียมกลับมาโดดเงี้ย ง่าย มั้ง บอกไอ้ห่าพูดง่ายมึงทำได้ไหมล่ะไอ้ดอก <laughs> ทำไม่ได้แล้วนี่ speed กันง่ายๆนะ ถ้าเอ้ย set ไว้ทำไมแล้วก็ fast travel ไปเลยแหมแค่นี้เอง แต่ถ้าเกิดให้ชนทันทีก็ไม่ได้นะความเร็วไม่มี ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน อีเพราะเราออกตัวเราจะได้นี่เราจะได้มีโอกาสเยอะกว่า ถ้าเกิดใครแบบมาเริ่มช้าๆก็ผมว่าโอกาสได้มันก็ยากอยู่ นี่ต้องมาอย่างนี้เลย ในตันนิดนี่ ให้มันเหลือในถังเขาเรียกกระตุกให้ไมค์มันขึ้นเฉยๆแล้วก็ไป ถ้าเกิดคันนี้ถ้าเกิดรถเลี้ยวยากนะผมก็แนะนำว่าไม่ต้องมาเริ่มเร็วๆก็ได้ แต่เริ่มเร็วๆดีที่สุดเราไม่กลัวฮะ รถอะไรรถเรา ชิบหายแล้วโดนแล้ว เอ้ย สว่ เอาไฟรถอีกไงผมว่านะ เจ๋งอ่ะ ทอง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 เย้โอ้โห เฮ้อได้ทองแล้วตายเลย โอ้โหแต่เลขรถสวยนะ69เป็น75 ตลกว่ะ มันใช่ไหมเกมนี้ Scramble ไม่เอา มีเนี่ยเจอแล้ว jump skill นะเราก็จะมาเล่นกระโดดกันดีกว่านี่ fast travel แม่งอยู่ใกล้ๆแค่นี้ fast แม่งหมดอ่ะ โอ้ ผมไม่รู้นะผมพูดไปกี่นาทีเอ๊ะได้ไม่ได้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน อันนี้รอบถึง 5,000 เองเหรอเนี่ย อย่างว่ารถมันคลาสสิกนะเนาะแต่ชอบภายในสวยๆเหมือนทำด้วยแบบไอ้ไม้สมัยก่อนเลยสังเกตดีๆลายมันนะ ถ้าเกิดสังเกตไอ้ตรงเข็มไม้เหมือนแบบ มันเป็นไฟจากด้านบนส่องมาเหมือนเป็นโชว์รูม <laughs> โชว์รูมนาฬิกา แล้วบูธเนี่ยโห ตอนคืนถ้าหนาวๆเนี่ยผมว่าไม่ต้องไอ้นี่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนเลยวู้ว้าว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 โอ้ ทองอะ นี่ drift จออย่างเท่โอ้ air filter สีทอง 88 เหมือนมาจาก ทีม drift ของญี่ปุ่นเลยฮะทีม 88 นะฮะก็เป็น 88 นั่นแหละ 88 ชอบนะพวกนั้น น่ารักดี อันนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรผมไม่กล้าลองกลัวแพ้ ไม่ใจโอเคป่ะผมไม่ใจ เอ๊ะ escape เนี่ยผมว่ายาก แม่งขับหนีเท่าไหร่แม่งก็หนีไม่ทัน ถ้าเราไม่รู้ทางมั้ง อันนี้เดี๋ยวลอง Scramble เวล11ดีกว่าเพราะว่ายังไงเราก็เวลสูงอยู่แล้ว เราจะเอารถให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ไง เพราะตอนนี้ก็ดื้อกับการโมเครื่องนะฮะไปเลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นโอ้โหเร็วกว่ารถกูอีก ไปอ๋อ Scramble นี่เอง มันนึกว่าอะไร ไม่ทันแล้ว แงะทำไม ไอ้ <laughs> แม่งเล่นไม่บอกเลย โอเคเตรียม อ๋อฮอ Scramble เนี่ยแหละที่ผมไม่ชอบนั่นไงนี่เพราะอย่างเงี้ยแหละถึงไม่ชอบ แม่งไปไม่ถูก มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็น แม่งเป็นกระจกดิจิตอลวะเนี่ยมาจากยุคไหนอะ ไอ้ห่า ดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอล ดิจิตอลนะดิจิตอล ดิจิตอล กระจกแม่งสมจริงมาก เอาระบบเหี้ยอะไรมาใช้เนี่ย เอามาให้ผมก็ได้นะเนี่ย เอาเลย แม่งหลบเฉยเลยนะ ได้อะไรเฮ้เลเวล7อย่างน้อยเราก็ได้อะไรมาใส่ให้รถมันพัฒนานะฮะ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ฮะอย่าเรื่องมาก <laughs> โอ้โหบานเลย อันนี้อะไร บัตโท
These, <laughs> cases look valuable.
โอเค พอดี ว่าเมมเต็ม
They're worth more than your life and they're extremely fragile, so watch your driving.
ก็เลยต้อง
Whatever you say.
มาอัดอีกทีตอนที่มัน
I'm on my way to the airport now.
ทำอะไรไปเยอะแล้วอะเพราะว่า
Hurry up, I need that case real soon.
ไม่สังเกตตอนแรกเขามาดูอีกทีมันก็ หายไปแล้ว นะตอนนี้ผมก็มาลองภารกิจดูนอกเสียงนะ ตอนลองรถเนี่ย ไอ้รถ
Hey, Zoe, I got a situation.
With Harry?
Nah, this is something else. Got a guy on the other line asking me to deliver some expensive-looking cases. Not your usual 510 crap.
Who is he?
No idea.
ก็กลับเอาใหม่ <coughs> ก็ เขาบอกว่า ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเสียงนะ
These,
เสียงดังไปพอตอน
<laughs> case.
Hurry up, I need that case real soon.
ปรับทีมันก็ต่ำไป ตอนนี้ก็ลองดูก็ประมาณกลางมันก็น่าจะพอดีนะ เพราะไมค์ผมมันก็ไม่รู้เป็นอะไรปรับไม่ได้ อยากจะปรับมันดีกว่า นี้แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้
Hey, Zoe, I got a situation.
With Harry?
ไม่รู้จะทำไง
Nah, this is something else.
ก็เลยมาลองนี้ดู
Got a guy on the other line asking me to deliver some expensive-looking cases.
ก็ เ
Not your usual 510 crap.
ดี๋ยวจะคลิปต่อไป
Who is he?
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
No idea.
การ
Using some kind of,
ซื้อ รถนะฮะ
electronic voice changer?
I'll run a trace and see what I can pick up.
ว่าผมจะซื้อ คันไหนดีมี R34 Skyline มี SRT ในตัว Dodge SRT ตัวนั้นตัวใหม่นะ น่าจะ 2015 Mustang ไม่ Mustang Ford Focus Ford Mustang ตัวเก่า Cobra GT นะฮะ
Careful, those are irreplaceable.
แพงของมันไม่ใช่ของถูกนะ แล้วก็ จะมีไอ้ Ford กระบะตั้งแต่ตอนต้นนะไอ้คันนั้นนะ มีจี๊ปด้วยนะฮะ ก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับว่าอยากให้ผม ซื้อคันไหนมาให้ดูนะ เพราะผมจะใช้ไอ้เงินที่เป็นครูนะ ไม่รู้มันหายังไงได้มายังไงนะ แต่ก็น่าสนใจอยู่อะใครอยากอยู่ครูก็มาอยู่ครูได้ อ้าวไม่โดน
Watch out! I paid good money for those.
เรียบร้อย ต่อ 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 มันฝนตกนะ ฝนตกจริงๆแล้วก็จุดไฟ ดิฟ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 ชิบ
Careful, those are irreplaceable.
โอ้โหงานผมบอก แย่ ไม่มีเนียนเลย ก็อย่างว่ารถคลาสสิก ขับได้ไม่ไหว ถึงไหมเนี่ย รักเลย รัก จะรับได้หรือเปล่า มีต้นไม้อยู่นั่น ไง
Watch out! I paid good money for those.
เออไม่แคร์เอาใหม่เถอะ บอกตรงให้มาเลยอะไรตอนนี้
Is,
Yes
Hurry up.
Yes
I need that case real soon.
ทำไมมันต้องปลอมเสียงเลย ฟังยากชิบหาย
Watch out! I paid good money for those.
โอเค
Hey, Zoe, I got a situation.
With Harry?
Nah, this is something else.
อะไรอ่ะ
Got a guy on the other line asking me to deliver some expensive-looking cases. Not your usual 510 crap.
Who is he?
No idea. Using some kind of, electronic voice changer?
I'll run a trace, see what I can dig up.
ไอ้ซ้ายตามนี้ นะ ไปหลุมนะครับ ถ้าแน่จริงก็ลงมาจอดสิครับ ตามไอ้ผิดทางผิดทาง
Careful! Those are irreplaceable.
นี่คืออะไรมึงเอาระเบิดซีโฟมาไว้ในรถกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไป ตามไปสิ จะไวไหมเนี่ย นะ ขับแค่นี้ ลืมเปลี่ยนคันว่ะ ว่าคันนี้ไปไม่รอด ไม่ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ไปวิ่งไปเลย อย่าอยู่
Watch out!
นั่น
I paid good money for those.
แล้วมันก็ต้องบั๊กในเวลาชนไม่เข้าใจเลยว่าทำไม อย่างเช่นเวลาที่เราอยากให้มันบั๊กไม่บั๊กมันเด้งออกเฉียดได้แล้วชนอย่างนี้มันชอบติดเข้าไปในรถ นี่ก็เป็นข้อเสียของดูหน่อยนะ ข้อเสียอันนึงคือ การบังคับมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เรื่องกราฟิกนี่สุดยอด ยอมรับ ก็ รวมทั้งหมดแล้ว ให้เต็ม10ให้9นะ เพราะอะไร ทำอารมณ์แน่ๆ ทำจริง แต่เกมก็ ทำได้ดีอ่ะ ยอมรับในเรื่องนี้ ใช้ได้สุดยอดจริง สนุกด้วยจริงๆภารกิจสนุก co-op ได้อย่างดีก็เรื่องเน็ตไม่มีปัญหาอยู่ที่เน็ตดีกากแค่ไหน ดีมาก ที่คอมเป็น เฮ้ย จำได้เลยอะตอนนี้ผมไปสหรัฐชิคาโกจำไอ้เส้นนี้ได้หรือเปล่า
Careful! Those are irreplaceable.
เอ้า บั๊ก โอ้
You there yet?
บ้า แม่งเอาสบั๊กติดกำแพงติด ต้นไม้
Almost there. Two of my guys will meet you for the pickup.
ไปฮะไปฮะรีบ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 โอ้ถึงพอดี ก็จะไม่รอดสุดท้ายก็รอดจนได้ บอกแล้วผมเก่ง <laughs> มีอะไร Mission Complete ได้อะไรสีเงินอีกแล้ว โอเค ใส่ไปไม่เป็นไรเรื่องมาก <laughs> Ranking อุ้ยเกือบ15แล้วนิดเดียว โอเค ถ้าใครมารับ
Excellent job. I'm keeping an eye on you.
Sorry, I missed your name.
I didn't throw it.
โอ้
Get anything?
รถสวย
Wasn't able to trace it to a person, just a building.
Yeah?
An FBI building.
Oh, Coburn?
Coburn. It's not enough, but it's one hell of a start.
But you know Coburn's gonna recognize me, right?
He won't. Your fake record's in place, and I told you before. The 510s are his blind spot. If you've got ink, he thinks you're safe.
Well, you know how he arrested me the day Shiv killed my brother? He knows my face. He'll remember me.
If you meet him face to face, maybe. But I'm sure we'll have enough evidence to arrest him by then.
โอเคนะฮะ เราก็จบภารกิจนี้ไปแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวต้องไปแล้ว เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวเกิน เนี่ยผมมาพากคลิปที่4คลิปที่1เพิ่งจะลงได้ถามว่าเพราะอะไร มันนานดิใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะอัพโหลดได้ ตัดต่ออะไรอีกก็นะรวมแล้วรวม2วันวันหนึ่งได้ ไม่ได้ว่าผมกากนะแต่ปัญหาเยอะ ผมก็อยากจะอัดคลิปละวันละ15 นาทีก็พอที่เหลือก็เล่นเองไป แต่ปัญหา เราอนุญาตได้ teleport ไปได้เลย ไปเลยไปเลย มาเอฟ จะไปยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ งั้น ลอง teleport มาตรงนี้ดู fast travel มาเลย โอเค เดี๋ยวดูสิ ไปแล้ว จะเอเจอยัง เจอแล้วนะ ใจเย็น เจอแล้วเย่ ไม่รู้มันได้อะไรแต่น่าจะได้ภารกิจเสริม สวยงามนะชิคาโก ถึงตอนที่ผมอยู่ออร์แลนโด นั่งเครื่องบินนานนานไม่ได้เห็นแล้วหลับ แต่ตอนนี้ก็ นึกถึงอยู่ยังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่ทุกวันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บอีอี โอเคได้ Data File อีกแล้วฮะพร้อมกับภารกิจที่จบไปพร้อมกับการหารถที่โกงเข้ามาฮะบวกกับการที่เอารถมาแต่งโดยไม่ได้อัดเพราะว่าไม่รู้ว่ามันไม่อัด โอเคนั้นจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนนะฮะจาก Twin Turbo Golden นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะ สวัสดีครับ